รีวิว Oliver Kahn สไตล์บาจโจ้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
สูงแค่ 188 จะปัดลูกปั่นได้ยังไงมาดูกันช็อตแรกปั่นเท้าซ้ายคมๆจากเดมเบ้แล้วเซฟไว้ได้ กูลิดขอลองมั่งปั่นลูกนี้โอ้โหไม่เข้าเฉย หลุดเดี่ยวแบบนี้ใครเห็นก็ว่าหาย Oliver Kahn วิ่งออกมาและถอยอีกนิดนึงแล้วปัดออกไว้ได้เฉย โยฮันครับลองส่องดูบ้างส่องลูกนี้ครับคาใจเลยทีเดียว ฟอร์ลันขอลอง cut inside ลูกนี้โอ้โหปัดไว้ได้คานบอกเตะมาอีกลูกก็ได้ จะหลุดเดี่ยวหรือจอจอก็มีให้ดู และฟานบาเทนหลุดมาลูกนี้ Oliver Kahn รู้ทันแน่ไอ้รูปหล่อจะหลอกพี่เหรอครับหลุดเดี่ยวลูกนี้อยากจะเน้นๆแต่ยังเซฟไว้ได้โค้ชบอกกูลิดอย่าคลาสสิกอย่าคลาสสิกและคลาสสิกจริงๆโอเวลันเปิดลูกนี้ลูนี่ได้จอจอใครเห็นก็ว่าเข้าแต่ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยโอเวลันเลี้ยงมาแล้วลูนี่เรียกบอลขอจอจอก็ยังไม่เข้าลูกนี้เปิดมาให้จอจอโรนัลดินโญ่ยิงไม่เข้าใครเห็นก็ว่าเข้าสงสัยลืมซูวีมาดูลูกฟรีคิกกันบ้างผมจะไม่เอากองหลังไปบังโกนะฮะมาดูว่าจะเซฟได้หรือเปล่าและเซฟได้จริงๆฮะนี่มันหลวงพ่อ Oliver Kahn ชัดๆรุ่นนี้ต้องมีไว้แต่เดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่าผมอวยเกินไปมาดูลูกที่โดนบ้างจังหวะนี้เรียบๆเลยนะฮะยิง Oliver Kahn อย่าปั่นอย่าอะไรเลยยิงตรงๆนะทุกคนยิงตรงๆเรียบๆทั้งๆที่ตัวไม่ได้ใหญ่เท่ามิลินแต่ลูกเซฟต่ำๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับเซฟปาฏิหาริย์นี่มีให้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเจอคานใน rank นะทุกคนยิงง่ายๆแต่ที่คานต้องระวังที่สุดคือกองหลังฝั่งตัวเองเนี่ยแหละจังหวะนี้โคตรเซ็งและนี่คือ Oliver Kahn ของผมแบบไม่อวย